สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ผมเต้เอง วันนี้จะมารีวิว deck ของ Lyrical Monasterio สาย Prismatica Wilista ครับ deck นี้เป็น deck ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่า เล่นกับ <laughs> ออเดอร์ นั่นเองโอเคครับจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ โอเคครับเราไปดูที่ ride line นะครับ เกรด0ครับ เกรด1 Wilista เกรด2 Wilista และเกรด3 Wilista ครับ เกรด0เริ่มหลัง ride ทับจั่วนะครับ เกรด1ครับ ความสามารถครับ auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับนำการ์ดหนึ่งใบบนจากบนมือเข้า soul ค้นหาการ์ดอัญมณีจากกองการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็แสดงจากนั้นสับกองครับ แล้วก็เกรด2ครับ auto vanguard once per turn เมื่อคุณเล่นมณีใน turn นี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ continue ช่อง guardian zone ครับ unit นี้ได้ shield บวก5,000ตามจำนวนอัญมณี ใน soul ทุกๆ2ใบ ในอนาคตเนี่ย คุณอาจจะเห็น 3 คนนี้บ่อยมาก เพราะว่าเป็น ride line สามัญนะครับ โอเค ต่อมา Prismatica Wilista ครับ เป็นเกรด3 Power 13,000 มี Persona Ride Twin Drive ครับ Act Vanguard ครับ Soul Blast to Heart Ruby 1 ใบ จนจบ turn นี้ unit นี้ได้ Power บวก15,000 และคู่แข่งไม่สามารถ Intercept ได้ Act Vanguard Soul Blast Everlasting Sapphire ครับ เปิด top 5 1 แล้วก็เลือก unit 2ใบอะ call ลงมาในช่องที่ไม่มี unit แล้วก็ทิ้งการ์ดที่เหลือ จากนั้น unit เหล่านั้นบวก 5,000 และออเดอร์มณีนะครับ คือ2ใบนี้จะเป็น เพชรแดงกับเพชรฟ้านะครับ ใส่อย่างละ4อุ้ยขอโทษครับ เรามาเริ่มกันที่ Two Heart Ruby ก่อนครับ เป็นออเดอร์เกรด0นะครับ เป็น normal order cost ครับจ่าย1 counter blast จั่ว2ใบเลือกการ์ดในมือทิ้ง จากนั้นเอาใบเนี้ยเข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ Everlasting Sapphire ครับ เขาสามารถเลือก unit ของคนหนึ่งใบ unit นั้นบวก5,000จะจบ turn จากนั้นเอาใบนี้เข้า soul ด้วยออเดอร์พวกเนี้ยหลังไล่เสร็จก็จะวิ่งเข้า soul ใช่ไหมก็ทำให้เรามากดเทคของ Wilista ได้ง่ายขึ้นนี่ครับ โอเค เราไปดูที่องค์ประกอบอื่นๆของ deck กันเลยครับ เริ่มที่เกรด3ใส่เป็น Wilista 3ใบครับ เอามา Persona Ride นะ ต่อมา เป็นคนนี้นะครับ คนที่ทำให้เราเล่นออเดอร์ได้หลายใบสำหรับ เฝ้ามองอย่างรักมั่นออริดี ออริริเต้นะครับออริดีเอ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเกรด3ยืน13,000ครับ auto rear guard เมื่อคุณเล่น Two Heart Ruby ถ้า vanguard เป็น Wilista เกรด3ตัวเองบวก10,000และเราสามารถเล่นออเดอร์ได้เพิ่ม1ใบ เล่นง่ายก็คือ เรา ถ้ามีตัวนี้2ตัว ถ้าเราเล่น Two Heart Ruby อ่ะ มันจะบวกตัวละหมื่นแล้วเราจะได้ออเดอร์เพิ่มอีก2ใบจากนี้เราก็จะสนุกแล้วนะครับ เพราะว่าเทค Wilista ไม่ติด once per turn สักอันนะครับ จะไล่ออเดอร์มันลำลำลำตัวนี้ก็โตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต่อจำนวนเพชรแดงที่เราไล่เนาะ อ่ะ ต่อมาครับเป็นเกรด2 ใส่คนนี้ไว้3ใบครับ เป็นใบวนของนะครับสำหรับ Mystic White Renata auto ครับเมื่ออยู่ในสนามช่อง rear guard เลือกอัญมณีจาก drop zone ของคุณไม่เกิน2ใบที่มีชื่อเหมือนกันนะครับ เอา1ใบไว้ใต้กองและ1ใบเข้า soul ก็คือเวลา Wilista ใช้อะครับ เราต้อง soul blast ทิ้งเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเราได้2ใบ1ใบกลับเข้ากองเอาไปวนของอีก1ใบก็คือเอามากดทีอีกรอบได้นะครับเรียกว่าเก่งสุดๆเลยแต่ใส่3แล้วก็ออเดอร์ประกันชีวิตครับสำหรับ Vibrant Symphony ความสามารถครับถ้า vanguard ของคุณโดน damage hit ใน turn นี้เลือก unit ที่กำลังต่อสู้อีก1ใบอยู่ในน้ำ power บวก30,000จนจบ turn โอเคครับ ต่อมาครับไปที่เกรด1ใส่คนนี้4ใบครับ เจ้าประจำสำหรับดวงตาที่เฝ้ามองฝันเอเลมายครับ Continue rear guard ถ้าคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่าอยู่ในนี้บวก 5,000 ครับ power 7,000 ก็เป็นตัว boost 12 หรือตี 12 ง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นตัวของประจำสายกันบ้างสำหรับคนนี้ใส่3ใบครับ ความรุ่มหลงอันแสนสงบ อีดิวีรานะครับ auto rear guard ครับ เมื่อคุณเล่น Everlasting Sapphire หรือก็คือเพชรฟ้านะครับ ถ้า vanguard เป็น Vista เกรด3จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็มี PG 4ใบครับ มือ1ใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งมือครับ ต่อไป trigger ครับ เราใส่เป็นคิ8นะครับ art ไหนก็ได้ อันเนี้ยจะใส่ draw หรือใส่ front แล้วแต่เลยครับ เพราะว่า deck มันแล้วแต่คนเลย แล้วแต่การเล่นเลยนะครับ แต่ผมชอบใส่ draw มากกว่า เพราะว่าผมชอบมือเยอะๆ over ชมพูครับ แล้วก็ฮิว4ใบ ประมาณนี้ครับ